สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผม TTMEK Official นะครับวันนี้ก็มีโอกาสพาทุกคนมาดูเครื่องเพาะเมล็ดต้นหอมที่ญี่ปุ่นนะครับทุกคนสงสัยไหมล่ะทำไมเขาถึงเพาะเมล็ดนะครับเพราะว่าเขาต้องเพาะเพื่อที่จะให้มันงอกก่อนนะครับผมแล้วค่อยนำไปปลูกนะครับขั้นตอนก็จะ กำลังเพาะพอดีนะครับผมก็อาจจะถ่ายคลิปมาไว้ แล้วมาบรรยายตอนทีหลังครับตอนนี้ก็เพาะเสร็จแล้วเราก็นำมา ไว้เรียงกันนะครับมันจะเป็นชั้นๆพอดีแล้วเราจะนำไปไว้ในล็อกของมันเพื่อที่จะให้มันเพาะอบอากาศในตัวนะครับเพื่อที่จะให้มันงอกก่อนแล้วก็นำมาตากแดดนะครับผม นี่ก็จะเป็นต้นกล้าที่จะเริ่มงอกแล้วนะครับผมตอนนี้ก็น่าจะได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ ต้นกล้าที่ญี่ปุ่นเพาะโดยใช้เครื่องนะครับ เพื่อที่จะลดปริมาณจำนวนแรงงานลงนะครับ ต้นกล้าก็กำลังสวยเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นต้นกล้าประมาณหนึ่งเดือนนะครับ อยู่ข้างหน้านี้ก็จะเป็นปุ๋ย เพื่อบำรุงต้นหอมให้มันใหญ่นะครับ ต้นหอมก็กำลังสวยเลยนะครับทุกคน นี่ก็จะเป็นปุ๋ยบำรุงต้นหอมนะครับ พอต้นหอมโตแล้วเราก็จะนำมาตัดเพื่อที่จะไม่ให้ต้นหอมโตเกินขนาดนะครับเราจะตัดให้มันเสมอกันเพื่อที่จะให้มันโตได้ขนาดแล้วจะนำไปปลูกจะได้ผลผลิตที่เสมอกันนะครับ อืม ตอนนี้เราก็กำลังจะทำร่องเพื่อที่จะปลูกต้นหอมนะครับผม ที่เป็นแปลงๆนี่เขาไม่ได้ปลูกต้นหอมนะครับเขาจะปลูกในร่อง แล้วเขาจะกบกบขึ้นทีหลังนะครับ นี่ก็จะเป็นรถปลูกต้นหอมนะครับ ญี่ปุ่นก็นำเทคโนโลยีมาใช้แบบ สุดยอดมากเลยนะครับ ลดแรงงานประหยัดต้นทุนนะครับผม พอดูไปมันก็น่าจะนำไปใช้ที่บ้านเราได้ดีนะครับไปประยุกต์ใช้ เป็นอะไรที่เจ๋งมากเลย พอเราปลูกเสร็จแล้วนี่มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนเห็นตอนแรกไหมครับมันก็จะมีรถ ขุดร่องนะครับอันนี้ก็จะใหญ่จะเริ่มใหญ่ขึ้นแล้ว เราก็จะปลูกเป็นรุ่นเป็นรุ่นเป็นรุ่นไว้นะครับผม